สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับผมเซนโซเซแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม
Had a good look around the city yet?
Need for Speed Heat ใน part ที่
Yeah, interesting town.
3 นะฮะ ก็โอ้โหเห็นบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมขึ้นชื่อเรื่องการแต่งรถใช่ไหมแต่ไม่ได้แต่งรถให้ดูเลย แต่งไปนิดเดียวเดี๋ยวรอบนี้เรามีตังค์แล้วเราจะมาแต่งรถให้ดูแบบจัดเต็มกันดีกว่า มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยฮะ body มาดูตรง fender ข้างด้านหน้าก่อน เอาแบบเย็บโป่งไปเลยงาน Pandem นะ กระแสเขากำลังมาต้องเย็บโป่งอ่ะ ด้านหลังด้วยไม่พลาดนะฮะ จัดเหมือนกันงาน Pandem เหมือนกัน นี่เย็บโป่งไปเลยสวยๆ เพิ่มแค่2ชิ้นเข้าไปความหล่อนี่ขึ้นมามหาศาลเลยนะ เปลี่ยนไฟหน้าให้ด้วย เป็นแบบตะแกรงดีกว่า นี่เบื่อสีสีละเห็นสีสีแล้วมันไม่รู้จะเลือกสีไหนดีเลือกไม่ถูก เอาเป็นตะแกรงไปเลยดีกว่า นี่ งาน ชุดแต่งหน้าต้องเป็น Pandem ติดตั้งไม่ได้ ตังไม่พอไม่ใช่ เขาบอกว่าต้องลง skirt หน้าก่อนนะ ต้องเปลี่ยน rear bumper หน้าก่อน ถึงจะลงลิ้นหน้าได้ เอาเป็นแบบไหนดีอะ เลือกไม่ถูกเลย เป็นงาน BMW แล้วกัน นี่จัดไปตัวนี้เลยนะ น่าจะเท่ดี แล้วก็ตามมาด้วยลิ้น มี2งานที่เลือกไม่ถูกระหว่าง Pandem กับคาร์บอน เอาเป็นคาร์บอนแล้วกัน มันน่าจะเข้าท่าดีนะ ลากๆหน่อยนิดนึง แล้วก็มาด้านข้างฮะ โอ้โห Pandem สวยสุดเลยอะ Pandem ก็ Pandem อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวไปปรับด้านหน้าด้วยให้มันเป็นงานเดียวกัน ไม่งั้นมันจะเด๋อนะ มา Pandem เหมือนกันฮะ เรียบร้อย ติดไปแล้ว แล้วก็มาดูส่วนของด้านหลัง ด้านหลังท่อเราแต่งไปแล้วนะ rear bumper bumper หลัง ก็เลือกไม่ถูกอีกอะครับ แหมงานสวยๆทั้งนั้นเลย เอาเป็น BMW ไปแล้วกัน แจ่มแมว แล้วก็ลิ้น โอ้โห โคตรเถื่อน ลิ้นหลังเถื่อนมาก งานตูเบลเลอร์เลยฮะ เอาอันนี้แล้วกัน งาน Pandem ไม่มีฮะ ลิ้นหลัง ไฟท้ายก็เปลี่ยน เป็นอันนี้พอ ไม่เอาดำสนิทนะ ป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หางก็เรียบร้อยเป็นตูดเป็ดนี่กระจกข้าง เหลือก็ติดเข้าไป ตังเหลือก็ติดไปนะ เป็นไง ฝากระโปรง โอ้ตังไม่พอ งั้นเอาแค่นี้พอ Speed Hunter ฮะ จัดไปครับ ก็เป็นงานของ Speed Hunter แล้วก็ต้องมีลายด้วย แต่งลายสักนิดนึง ตรงส่วนนี้มีให้เลือกตะการตามากเลย นี่เจอแล้ว I'm the Speed Hunter เฟี้ยวดี จัดไป ลดขนาดลงให้มันเล็กๆหน่อย I'm the Speed Hunter ติดไว้ประมาณนี้ ได้ละ1 layer ติดเฉพาะตรงกระจกอย่างเดียวพอนะ แล้วก็ตามด้วยด้านหลังฮะ Speed Hunter นี่อันเล็กๆพอแล้ว จบ ขี้เกียจแต่งลายเลยเยอะแยะนะ แค่นี้พอแล้วเดี๋ยวจะนานเกินไปนะ เอาไว้ไปแต่งลับหลังคนดูดีกว่า ตอนนี้เงินเหลือ 47 บาทฮะ แต่งอะไรไม่ได้ เก็บตังค์ไว้ซื้อข้าวแกงดีกว่านะ เราเลือกมาขับตอนกลางคืนฮะ ชอบบรรยากาศแบบ Need for Speed Carbon อะไรพวกเนี้ยไอ้ Need for Speed Underground แบบเนี้ย ขับรถในเมืองตอนกลางคืนเป็นอะไรที่สวยงามมาก จะไม่ค่อยได้เห็นเราแข่งตอนเช้าเท่าไหร่นะ เราจะแข่งแต่ตอนกลางคืน เช็ดเค backfire โหดมาก ยิงปับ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 เลยนะ หลังจากแต่งรถเสร็จ อันนี้ก็แต่งภายในมาเรียบร้อยด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปแข่งใน story ของเจมาม่า เจมาม่าแกบอกว่าให้เราแต่งรถจัดเต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวไปเจอแกที่สนามแข่ง Welcome to Palm City วู้ฮู้ยิงในตัดไปเลย ชมบรรยากาศในเมืองฮะ แสงสีเสียงสวยงามมากมาย เดี๋ยวมาหาเจแอนนากัน เจมาม่า มาแล้ว และนี่ก็คือจุดที่เรานัดกันนะฮะ จุดทำภารกิจ Story Mode นั่นเองฮะ รถพร้อมไป
You better be ready for this.
ดูท่านายน่าจะพร้อมมากเลยนะเนี่ย สวัสดีเจมา ม่า
Just follow me.
ตามฉันมา โอเค เดี๋ยวเราจะตามนางไปแข่งกันนะ โอ้โห ขับช้ามาก เจ๊มาม่าขับมีมารยาท
You nervous?
No,
มากอะ่ะ
this ain't about me.
ดู นะนี่มันไม่ใช่เรื่องของ
This is about you making your mark so our crew can move up.
ฉัน มันเป็น เรื่องที่เกี่ยวกับนาย
People already know me.
เราต้องทำให้ครูเรามีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้คนรู้จัก แล้วทำไมเราต้องมาขับชะลอชะลอวะเนี่ย
I'll watch your back, but you gotta win this.
เดี๋ยวฉันจะ ดูหลังให้
Prove you're not some deadbeat like...
ส่วนนายเนี่ยต้องชนะให้ได้นะ
Like your last crew?
เหมือนกับครูเก่าเธอเหรอ
You're better than them.
ไม่ นายดีกว่าพวกนั้น
Let's hope so.
ก็หวังว่านะ
So, the Speed Boys.
แล้วเกี่ยวกับที่เราจะไปเจออ่ะ
What's the deal?
มีข้อมูลอะไร บ้าง
Well, you know Kenny. He's just a midlife crisis on wheels.
เคนนี่เนี่ย ครึ่งชีวิตของเขาเนี่ยสามารถควบคุมรถได้
Then there's Daryl. He don't say much, but he's the talent.
เป็นอย่างดี ส่วนแดริลเนี่ยเขาก็มีความสามารถไม่ธรรมดา แต่ละคน
There they are.
นั่นแหละ พวกเขาแหละ
Hey!
เฮ้ย โอ้โห มีจัดงานใหญ่โตเลยฮะตรงนี้ กองเชียร์นี่ยืนกันพึบเลย
Anna Rivera
แอนนาลิเวล่า
and a waste of space I get.
กับผู้ช่วยใหม่ของ เธอ
Think you two can handle the Speed Boys?
คิดเหรอว่าพวกเธอจะปราบสปีดบอยได้น่ะ
Kenny.
เคนนี่
Hey, Daryl.
เดริลว่า
Sup?
ไง
Yeah, we'll give you guys a driving lesson.
ฉันจะสอนพวกนายขับ รถ
I'll wait for you at the finish line.
ฉันจะไปรอนายที่เส้นชัย ไอ้ยะ เอาเว้ย เจ๊แม่งขิงไม่ปรึกษากันเลย ถ้าแพ้ขึ้นมาทำไงวะเนี่ย ไปฮะ ออกตัว
It's first place or nothing. You can do this.
ขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง เปิดในตัสไว้ก่อนเลย รถเรามาแรงกว่าชาวบ้านฮะ แต่งมาเต็มสุดๆแล้วเนี่ย กว่าจะได้มาขนาดนี้ทุบกระปุกออมสินไปไม่รู้กี่รอบเอาชิบหายแล้วโค้งแรกมาก็แหกเลย <laughs> แอนนาแซงขึ้นไปที่หนึ่งฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็คงช่วยๆกัน เดี๋ยวตามแอนนาทันละ แป๊บเดียว แต่ริวกับเคนนี่ยังคงตามหลังเราอยู่ฮะ เจอโค้ง ดีไปก่อนเบาๆ ตามมาแล้ว แอนนาขอแซงหน่อย มาแล้วตอนนี้ขึ้นนำไปที่หนึ่งจ้าเจอทางโค้งสาดโค้ง รถเซ็ตมาดีหนึบเรียบร้อยชนไปแล้วมัวแต่โม ตอนนี้วิ่งฉลิวเลยโอ้ยรถบรรทุก รถเยอะเนี่ย ทางตรงครับทางตรง เราก็รอบูทในตัสไปพลางๆ ตอนนี้แอนนาคุมหลังให้อย่างดีเลยนะ ตามหลังอยู่200หลา เราวิ่งสบายเลยฮะ
I'm getting bored of asphalt. Let's try something different.
โอ้ยดิฟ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  ทางหักศอกเกือบไปแล้ว แหกโค้งมาทีนี้ยุ่งเลย วิ่งอยู่ริมชายหาดฮะทีนี้ โอ้โหดนตรีโคตรบิวอะดนตรีสุดยอด แต่เปิดดังไม่ได้นะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ หักศอกอีกแล้วหักศอก ตรงไปต้นมะพร้าวหลุดกระเด็นกระจุยกระจายไปหมด ทางนี้ฮะโค้งด้านหน้า ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆโค้งเบาๆ สาดโค้งเล็กน้อยตรงนี้ก็ดีฟหน่อย
You don't know this city till you checked out its dirty side.
กำลังสวยกำลังสวย ตอนนี้เป็นที่หนึ่งฮะนำขาด
Stay sharp.
อุ้ยทางนี้โอ้โห
And trashy just how you like it.
ไม่ทันได้ดูเกือบไปแล้วเกือบแหก มุดเข้ามาในซอยฮะ เอามีแรมให้โดดแต่ไม่ได้โดดซะงั้นอดเลย ไม่เป็นไรไปตรงๆเนี่ยเรียบๆชนหมดทุกอย่าง จังหวะนี้เอาทางโค้งหักศอก
Still got a chance.
มุดเข้าอุโมงค์ฮะ ถนนโล่งๆเลยทีนี้ วิ่งสบายไปกดในตัด ยิงยาวไปอีก500หลา จะเข้าเส้นชัยแล้ว เรียบร้อย แหมดีนะเนี่ยที่ยังได้ที่หนึ่งอยู่นะ
Boom! Just wrote your name in lights.
แหมค่อนข้างจะมันอยู่นะภารกิจนี้ เข้าสู่ cutscene มาที่ปั๊มน้ำมันเอาลันแก๊ส
I think I lost a headlight going around one of those corners.
ฉันรู้สึก ว่าฉันเสียไฟหน้าไปกับอะไรก็ไม่รู้
What'd you hit? I don't know, a mailbox, a trash can?
ชนอะไรมาเหรอ ไม่รู้ สิน่าจะถังขยะมั้ง
It's all trash now, right? Hey, isn't that your
Ah,
เฮ้ยนั่นของเธอดิ
no, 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 no.
ชิบหายละไม่
team? You got one en route.
เฮ้ย
You! Back up from the vehicle.
แกถอยออกไปจากรถ พี่ตำรวจคนนี้อีกแล้ว
ID, let's go.
ขอดูใบหน่อยเร็ว ส่งให้แต่โดยดี
Vera, huh?
ใช่ไหมเนี่ย ดิเวล่าเหรอ
Is your vehicle?
นี่รถเธอสินะ
Yes.
ใช่ค่ะ
Is there a problem, officer?
มีปัญหาอะไรเหรอคะคุณตำรวจ
Depends.
มีปัญหาเหรอ
See, we got a bunch of reports about a vehicle matching this description
ฉันได้ยิน รายงานมาว่า รถคันนี้เนี่ยไปเกี่ยวข้อง กับไอ้พวกแข่งรถผิดกฎหมาย
involved in illegal activity. Eyes front!
อย่ามามอง
Which means I got the power to impound it.
ฉันหมายความว่าฉันมีอำนาจที่จะยึดรถมัน เธอไปไหนมาคืนนี้
Where you been tonight?
เนี่ย
We were just here. We were
พวกเราอยู่ที่นี่นี่ มียอเย้ย
You! ID.
แกด้วย เอาใบมา ส่งให้แต่โดยดี เหมือนไหมเนี่ย
Dipshit.
แกชื่องั่งใช่ไหม
Nice name.
ชื่อดีนี่
Got a car?
แล้วรถแกอยู่ไหนล่ะ
Yes, sir.
Yes, officer!
ตอบให้มันชัดๆสิวะ
Where is it?
มันอยู่ที่ไหน
Over there?
ตรงนู้นไง
Nice.
สวย
Maybe I impounded the wrong one.
สงสัยฉันจะยึดรถผิดคันแล้วมั้งเนี่ย ชอคุณอยู่ที่ไหนเนี่ย
On my way.
ฉันกำลังไป
Keys.
กุญแจ มา
Hey, why do you need the keys?
ทำไมต้องให้
Keys!
กุญแจ กดขี่ประชาชนสิ้น ดี
You want it back? You got 10 days.
อยากได้รถคืนเหรอ
We crush it. I think it's 10.
อีกประมาณ10 วันนะ
Might be less.
บางที10วันนี้มันอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้
Drive safe.
ขับรถดีๆละ อีตำรวจเลว เต้นโยนใบขับขี่เราทิ้งอย่างนี้เลยนะ เจ๊มาม่าต้องคอยมาเก็บเอา น่าเศร้าเลยอะโดนยึดรถ
Don't.
ไม่ต้อง
Just take me home.
แค่พาฉันกลับบ้านก็พอ จ่อยเลยอะ เอาละตอนนี้เจมาม่าก็มานั่งอยู่ในรถเราเรียบร้อยแล้วฮะ ต้องมานั่งแล้วสิ ไม่งั้นใครจะนั่งอยู่ข้างเรา ถ้าไม่ใช่เจมาม่าก็ผีหรือไง
So, you okay?
แล้วคุณโอเคไหม
You gotta understand,
นายก็น่าจะ เข้าใจ นะ
when I'm in my car, I got power.
เวลาที่ฉันอยู่ในรถเนี่ย
It's right there at my feet.
ฉันรู้สึกว่ามีพลังมากเลย
Someone wants to try me?
ฉันรู้สึกว่าอะไร ก็ตามที่จะมาท้าทายฉันเนี่ย
Sure, bring it on. Let's go.
ก็มาดีครับ
As soon as they say step out the vehicle, ma'am,
ลุยดิ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย
they got the power.
ฉันออกมาจากรถ
And I got nothing.
ฉันกลายเป็นไม่มีพลังแล้วก็ไม่เหลืออะไร โอ้ดึงดราม่าเลยฮะ เจมาม่าของเรา นาทีนี้นี่ เศร้ากันเลยทีเดียวนะ
I'll catch you later. Thanks for the ride.
โอเคจะได้ติดต่อไปทีหลังแล้วกัน ขอบคุณมาก เยี่ยมไปเลย แข่งภารกิจนี้พวกเราโดนยึดรถไปแล้วฮะ บอกเจมาม่าเอาคันนี้ไปขับไหม เรายังเหลืออีโวเขียวอีกคันนึงนี่ เอาคันนั้นมาขับแทนได้อยู่ ให้เจ๊แกขับคันนี้ไปนะ เห็นแกบอกว่าเคยเป็นรถเก่าแกอยู่ด้วยนะคันนี้ ถ้าได้ก็ดีสิวะ ไม่ต้องไปตามรถเอาคืน หักมุมไปอีก สำนักข่าว WFFL 86 รายงาน
Just when it appeared the street racing problem might be under control,
มี การแข่งขันรถผิดกฎหมายใต้ดิน ตอนนี้ก็ถูกจับอยู่ในการควบคุม
late last night a swarm of racers took to the streets and caused thousands of dollars in property damage,
แล้ว เมื่อคืนที่ ผ่านมาเนี่ยก็มีการจับตัวผู้กระทำความ ผิด
leaving many to fear what will happen next.
แล้วก็ยึดเงินสดจำนวนมาก หลังจากนี้ก็ติดตาม สถานการณ์ต่อไป
What this shows is that my task force is needed,
นี่คือ สิ่งที่กองกำลังของเราต้องการ
now more than ever.
จากนี้และตลอดไป
This act
เราจะไม่มีวันให้อภัย
was unforgivable.
และผมขอสัญญาว่าจะ
And I promise that I will do everything in my power
ใช้อำนาจ ทั้งหมด หยุด ยั้ง ไม่ให้มัน เกิดเรื่องราวแบบ
to make sure that it does not happen again.
นี้ขึ้นมาอีก บ่นอะไรก็ไม่รู้ลุง หงุดหงิด ไม่สนใจแม่งละ ต่อยทีวีได้นี่ทำไปแล้วเนี่ย หมั่นไส้
You know,
นายรู้ไหม
that sounds just like the kind of thing someone would do if
ฟังดู เหมือนกับว่า มีบางคนจะพยายาม ทำตัวเองให้มีชื่อเสียงมากขึ้นนะ
they were trying to get noticed.
Nah, it's nothing.
ไม่มีอะไรหรอก ยิ้มหวานเชียวลูคัส
You don't miss it?
คุณไม่คิดถึงมันบ้างเหรอ
Nah.
ไม่อะ
Can you hand me that?
ช่วยส่งมาให้ฉันหน่อยสิ
Anna said you were good.
แอนนาบอกว่าคุณ เก่งนี่อีกนิดหน่อยก็เข้าลีกได้แล้ว
Enough to get in the league. Why'd you quit?
ทำไมถึงถอนตัวล่ะ
I know she doesn't see it yet.
ฉันรู้เธอยังไม่เข้าใจอะไรดี หรอก
Shit, neither did I.
ฉันเองก็ด้วยเช่นกัน แต่ว่ามันจะมีผลกรรมที่ตามมาอีกนะ
But there's real consequences. More than just losing your crew.
มากกว่าการแค่เสียลูกทีมไป
You know, after last night, I am
นายรู้ใช่ไหม หลังจากเมื่อคืน
amazed she hasn't come to brag.
เนี่ยเธอไม่มากวนใจฉันอีกเลยว่ะ
Tired, I guess.
ก็คงจะเหนื่อยละมั้ง
Yeah. You know, if you're free,
นายพอจะมีเวลาว่างไหม
I may have something for you.
ฉันมีอะไรบางอย่างอยากให้นายด้วย
Old friend of mine's been bugging me.
เพื่อน เก่าฉันเนี่ย
Wants to see what you got firsthand.
สนใจนายอยู่
They're connected.
ชอบมาถามเรื่องนายตลอดเลย
Thinking maybe it might be worth your while.
บางที นายอาจจะลองคุยกับเขาดูนะ
Sure, I'll check it out. Thanks.
ได้ ฉันจะ ลองเช็คดูแล้วกัน
No worries.
ขอบคุณ ไม่เป็นไร ขอ จัดการนี้ต่อแล้วกัน
This thing.
จบแล้ว หน้าจอดำ เสร็จสิ้นภารกิจสร้างชื่อ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวละครกันสักหน่อยดีกว่า เมื่อกี้มันเข้า cutscene แล้วมันไม่หล่อเลยนะ ชุดมันดูติ๋มๆไป ไม่เหมาะกับการเป็นนักซิ่งเลย มันต้องมี prop ผ้าปิดปาก โอ้โห แบ๊วมาเชียว แต่ผ้าปิดปากลายกะโหลกก็เท่ดีนะ แต่ไม่เอาดีกว่า นี่เสื้อลายดอกนะ มีเสื้อแขนยาว มีเสื้อกล้ามเท่ๆ เสื้อฮูด อันนี้เสื้อยืดธรรมดา เกมนี้นี่แม้แต่แบรนด์เสื้อผ้า แบรนด์กางเกงรองเท้าอะไรนี่เขายังใช้แบรนด์ของแท้เลยนะ แบรนด์ที่มีอยู่ในโลกจริงๆนะ ไม่ใช่แบรนด์สมมุติขึ้นมา ถ้าอย่างเกม Forza นี่ก็แต่งตัวได้เหมือนกันนะ เลือกเสื้อผ้าเลือกกางเกงอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันจะไม่มีแบรนด์ให้อะเหมือน Need for Speed อันนี้นี่แบรนด์ของจริงนี่ Adidas โอ้โห โคตรเท่ โชว์สะดือด้วยเป็นไง ผมเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะฮะ นี่แถวๆนี้แถวๆนี้ ตัวนี้ มันดูแบบเรียบๆดี กางเกงโอ้โหเลือกไม่ถูกเลย มีเยอะอีกแล้ว มีที่เลือกแบบหลากหลายมาก ขอเป็นขายาวดีกว่า เอ็ดวิน Adidas Adidas มีแต่กางเกงวอร์มนะส่วนมาก นี่ดีกว่าเอาตัวนี้ดีกว่านี่สีเทาด้วย มีลายขีดดูเข้ากับเสื้อดี สุดท้ายก็รองเท้า Adidas ล้วนๆเลยฮะที่เห็น มีแต่ Adidas เว้ย สงสัยเซลล์ วิอันนี้สวยขาวเขียว แต่ว่ายังไม่เลือกดีกว่ารองเท้าที่ใช้รองเท้าเดิมได้อยู่นะ แล้วก็มา swap car ฮะนี่คือรถที่เขามีให้เลือกใน patch Deluxe เดี๋ยวเราเอา BMI 8 ไปซิ่งกันดูดีกว่า นี่สีดำเหลืองด้วยเท่มาก เขาปลดล็อกให้ตามเลเวลนะตอนนี้เลเวลของเราก็พอที่จะปลดล็อกคันนี้ได้แล้วเราก็เลยได้เอามาซิ่งกัน ภารกิจนี้เขามีชื่อว่า Let It Slide ฮะ drift เปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนจะเป็น drift เลยเดี๋ยวเราค่อยๆขับไปแล้วกันเอาคันนี้มา drift นี่มันจะเข้าเหรอวะเนี่ย ไปตัดไปบรูซ BMI 8 ลูกพ่อในที่สุดก็ได้ขับ BM คันหรูนาทีนะแต่น่าเสียดายที่ BM คันนี้เขาแจกมาเพราะฉะนั้นเอาไปแต่งลายแต่ง body ไม่ได้ฮะแต่งได้เฉพาะเครื่องอย่างเดียวฮะ น่าเสียดาย ไม่งั้นคงแต่งได้มันเลย อ้าวมาถึงละภารกิจ Let It Slide เป็นภารกิจของลูคัสอีกแล้ว โอ้โห นั่นไง drift จริงๆด้วยฮะ drift มาแต่ไกลและ drift บนท่าเรือด้วย อารมณ์เหมือน Fast and Furious ภาคโตเกียว Drift
Hey, Lucas's friend, right?
นายคือเพื่อนของลูคัสใช่ไหม
He said you wanted to meet.
เขาบอกว่า นายต้องการเจอฉันนี่
I've got people talking. Figure there's a good reason.
ผู้คนก็พูดถึงนาย เยอะมากเลย
I hear racing's not your thing. Never has been. I'm into how well you can handle the car,
นาย ควบคุมรถได้เจ๋งมาเลยใช่ไหมเนี่ย
not how fast. Jump in the passenger seat.
งั้นนายลอง โดดขึ้นมานั่งบนเบาะคนนั่งดู
Let me show you what I mean.
ฉันจะโชว์อะไรให้ดู
Here we go.
เอาละ ไปละ
Okay, let's give it some gas. You want to hit corners with speed.
อ๋อ ให้เข้ามุมฮะ
To start the drift, slam on the gas once and steer.
แสดงว่าเขาจะ สอนเรา drift
Then back on the gas quick to maintain.
อันนี้ไม่ ได้ขับเองนะอันนี้เขาขับให้ เขาโชว์ให้เรา ดูก่อน
Let's go again. Slam on the gas and steer.
drift ต้องทำอย่างนี้นะ
Then use the gas to power through.
นี่ drift เข้ามุม ตรงนี้เห็นมุมใช่ไหม แล้วก็ตัดมุมฟึบอย่าง นี้
One more time.
นั่น แหละดีมาก
Slam the gas, then back on it.
อีกรอบนึง ทำให้ดู
Steer out.
นี่ค่อยๆล้อมา นี่ drift ตัดมุมนิดนึง โอ้โห เสียวๆให้เกือบชน จะได้ดูหล่อๆ นะ
That's enough talking. I think someone wants my seat.
ฉันจะไม่พูด เยอะละกันดูเหมือนบางคนอยากจะนั่งที่นั่งฉันแล้ว
First up, let's hit a basic drift.
เอาละ รอบ นี้ให้เราขับเองแล้วฮะ
Remember, slam on the gas and steer.
การ drift อ่ะ มันไม่ได้ยากอะไรมากนะ ถ้าสาวกรี๊ดมากเท่าไหร่อ่ะ นั่นหมายความว่าคะแนน drift นายจะสูง นายจะประสบความสำเร็จ
That's it.
อันนี้มั่วเอา ถ้าเกิดเอาหนูยัดไว้หน้ารถสักตัวหนึ่งแล้วให้มัน jump scare ตอนที่นาง กำลังนั่งอยู่นะ
You're drifting.
จะได้คะแนนดีมากเอาเดี๋ยวจะชนละจะชนละจะชนละไม่ใช่ละ ดีเข้ามุมอย่างนี้ใช่ไหม จัดไป แล้วก็มุมนี้มุมนี้ เข้ามุมหน่อยเข้ามุม เรียบร้อยกำลังสวย ตรงนี้ตัดมุมนิดหน่อย
Okay, nice.
โอ้ยโอ้ยชน เสา
Now try and hold those drifts. Steer into the corner and hit the gas for more slide.
<laughs> แถมเสาให้ด้วยหนึ่ง ต้น
Steer out and ease off the gas for less.
สายติดบูสต์ด้วยในตัส ชิดมุมนี้แล้วก็ปาดมา ฟืบเข้าให้
That's what I'm talking about.
รอบนี้ มีนับเวลาด้วยนะ
Give me more.
มาอีกโค้งหนึ่ง โอ้ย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 อุ้ยเฉียวไปนิดเดียว ไม่ไหวเลยเรื่องดิฟนี่ไม่ค่อยถนัดฮะ
Not there yet. Keep that slide going.
ถ้าขับ circuit ขับ sprint ยังพอว่าขับ drift นี่ไม่ไหว เป็นอย่างนี้ตั้งแต่ เกมเมื่อสัก 10-20 ปีที่แล้วนะ เจอ drift ไม่สู้
Another try. Use the gas.
เสาต้นนั้นหายไปแล้วเสา
Keep that drift going.
มันไม่ผุดขึ้นมาใหม่แล้วเหมือน Forza ถ้า Forza วนรอบใหม่นี่เสาจะกลับขึ้นมาใหม่นะ
Not quite. I want to see you maintain the drift.
เริ่มมาเริ่มมา เอาแค่ให้ผ่านก็พอแล้ว drift ยังไงก็ด่านแรกไม่น่าจะยากเนาะ เริ่มมาเริ่มมา
Great handling there.
รอบนี้ 3 วิ เว้ย
What I like to see.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Nice control.
ใช้สูตรเดิมที่ เคยเล่นมาสมัย
Think you can do it again?
Need for Speed ภาคเก่าๆฮะ
Good. Now let's add some style.
ตรงไหนที่ เป็นทางตรงเราก็จะขับ
Your speed up and back out for as long as you can.
เป๋ไปเป๋มาช่วยเพิ่มคะแนนนะ
And if you really want to show off, closer you drive to the barriers, the better.
แต่ภาคนี้รู้สึก จะทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นับคะแนนแล้วรอบนี้
You know how to throw this thing around.
มีคะแนนนับอย่างนี้ค่อยรับใจหน่อย คูณ3คูณ2
Could be better. Hold that drift as long as possible.
ชนไปหน่อยนึง
Okay, tryout's over.
มาเจอ โค้งหน้า
How about you go around this track?
อ้าวจบละ
Remember what I told you. Slam on the gas to initiate, then steering and control is all up to you.
เข้าใจที่ฉันสอนไปนะ ควบคุมแก๊สแล้วก็พวงมาลัยที่ดี เอาละรอบนี้น่าจะเอาจริง เมื่อกี้แค่ลองเก็บคะแนนกับลอง นับจำนวนวิเฉยๆฮะ target 40,000 ทำไปได้
What you got?
40,000 คะแนน โค้งแรกเปิดไปก่อน ตรงนี้ พอได้ตรงนี้พอได้
Got a sweet line here.
คูณ3ละ มา 5,000 แล้วตอนนี้ โค้งต่อมา ป้าพอให้
This has potential.
คูณ3นี่เลี้ยวเข้ามุมได้อยู่ มาหักดิฟตรงมุม ชิดขอบในเข้า ไว้
Damn shame that had to end.
โอ้ยชนเลย มัวเข้ามุมมากเกินไปหน่อยนะ
Come on, keep it going.
คะแนนยังดีอยู่ตอนนี้ 30,000 แล้วฮะ
You're smashing it out there.
34,000 ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ถึงฝั่งฝัน โค้งนี้เข้าไปเท คะแนนกระจาย
Trying to hit bust.
อ้าว เรียบร้อยเกิน
It's working.
40,000 แล้วจ้ะ
Watch your lines.
ผ่าน ยังไม่จบนะระยะทางตอนนี้ 70% ดีแบบงูปลาปลาก็ ผ่านแล้วเนี่ย
Yeah, who's teaching who here?
ยังไม่ได้ใช้สมาธิอะไรเลยโอ้โห 50,000 ละ
You make this look too easy.
ดีไปดีไป ไม่ขึ้นคะแนนเลยรอบนี้ ค่อยมาขึ้นตรงนี้เอา97 เปอร์ 100% เรียบร้อย ผ่านแบบสบายๆ
I was expecting you to be good. That's got me worried.
ให้ drift มากกว่านี้นี่จะเหนื่อยแล้วนะ เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ drift เท่าไหร่ฮะ Let it slide ผ่านได้ยาง drift ใหม่ เอาละครับ จบแล้วฮะ part นี้เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน part หน้าดีกว่า อ้อลืมบอกไปว่ามีบางคนเขาคอมเมนต์มาอยากให้เราเปลี่ยนเข็มไมล์จาก MPH เป็น KM นะ part นี้ลืมบอกตรงว่าลืมต้องขอโทษด้วย เดี๋ยว part หน้าจะเปลี่ยนให้แล้วกันนะ เอาละครับ part นี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ใครมีอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะ ติชมอะไรก็ได้เต็มที่เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับ part นี้ลาไปก่อนละ บ๊ายบาย วู้ฮู้
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Daddy Paul.